สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> วันนี้ มาพบกับช่องอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ ครับมื้อนี้อีสานพระเครื่องจะพามาชม พระเนื้อดินครับ เนื้อดินดำ มื้อนี้มานำเสนออยู่2องค์ครับ องค์แรกสิพาไปรับชมกันได้เลยนะครับ องค์แรกจะเป็นองค์กลางครับ องค์กลาง เป็นพระสุพรรณครับพระอู่ทอง ตัวนี้จะเป็นรุ่น จงอางศึกครับ จงอางศึก ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์ครับเจดีย์ สร้างปี 2510 ครับ แจกทหารไปรบอินโดจีนนะครับ เบื้องเนื้อขององค์พระครับ เบื้องชัดๆครับตีกล้องให้เบื้องครับ เห็นไหมครับ ยังมีคราบกรุ รูปหน้า สัญลักษณ์ขององค์พระ นะครับ ขอบตัดด้านข้างครับ ขอบตัดด้านข้าง ติดคราบกรุอยู่ครับยังติดคราบกรุอยู่ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเจดีย์ครับ เจดีย์ นะครับด้านหน้าขององค์พระ ถือว่าสวยครับสภาพยังสวย สภาพยังสวยครับ องค์แรกเป็นพระ สุพรรณครับ พระอู่ทอง รุ่นจงอางออกศึกครับ รุ่นจงอางออกศึก สร้างปี 2510 ครับ เนื้อดำ เนื้อดินดำครับ คราบกรุยังติดอยู่เลยครับท่านผู้ชม คราบกรุ น้ำศอกแขน ด้านหน้าขององค์พระ นะครับ ขอบตัด ก็ยังเป็นสภาพสวยครับสภาพสวย จะมีบินอยู่นิดหนึ่งครับ มีบิน ด้านขอบ ด้านซ้ายขององค์พระครับมุมบน ข้างเศียรขององค์พระ ครับ ครับใครสนใจองค์นี้ก็ติดต่อมาได้เลยครับ 0883773894 โทรมาได้เลยครับ เปิดราคาอยู่ที่500ครับองค์นี้500พระอู่ทอง รุ่นจงอางศึก นะครับองค์ที่สอง มาต่อกันเลยครับ เป็นพระเนื้อดินดำเพื่อนครับ เนื้อดินดำเพื่อกัน อันนี้เป็นพระปิดตา จากการเบิ่งสภาพคร่าวๆน่าจะเป็นของหลวงปู่จีนครับวัดทาราชนะครับ ตีกล้องให้เบิ่งครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆครับ เป็นด้านหน้าขององค์พระครับ ขอบ อาจจะไม่ค่อยชัดในกล้อง ขยายผมไม่ค่อยชัดครับ นี่เป็นด้านหน้าขององค์พระครับ ด้านข้าง นี่จะเป็นด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นหลังเตาครับ เป็นหลังเตา กรอบตัด ท้ายครับ ก็ถือว่าสภาพยังสวยอยู่นะครับ ก็ยังมีลักติดอยู่ด้านข้างของ ด้านขวาของไหล่ขององค์พระครับยังมี คราบลักติดอยู่ นะครับ พระปิดตาเนื้อดินดำหลวงปู่จีนวัดท่าลาดครับ ตัวนี้องค์นี้ ครับสภาพยังสวยๆครับด้านข้าง ขันมองด้านข้างครับสภาพสวย ครับผู้ใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อมาได้เลยครับที่ 0883773894 ครับ ราคาองค์นี้เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาได้เลยครับ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดครับปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาด นี่ครับสภาพนี่สวยๆครับ หนายังคมครับเห็นมือเห็นแขน จะเห็นลายนิ้วจะเห็น นิ้ว ขององค์พระเป็นล่างๆอยู่นะครับนะจะแนมเห็นอยู่นี่ ตีกล้องให้เบิ่งครับเนี่ย ปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาด ราคาเปิดอยู่ที่ 1,000 บาท สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ 0883773894 ครับ ครับองค์ที่2ผ่านไปครับ ต่อไปองค์ที่3ครับ องค์ที่3พาผู้ชมเข้ามาได้ครับเป็นพระ กุดินดำเช่นเดิมครับพระปางลีลา เป็นพระปางลีลา สวรรค์ยืนครับกำแพงครับลิ้นเป็ด เนื้อดินอมดำครับองค์นี้ เห็นได้ว่ากุ ยังติดอยู่ครับลักยังติดอยู่ เป็นกุดินนะครับ เก่าจนเหลี่ยมครับ เก่าจนกลายเป็นหินนะครับองค์นี้ พระลีลา สวรรค์ยืนครับองค์นี้ กำแพงเพชรนะครับเป็นพระทางกำแพงเพชรแหละ ด้านหลังขององค์พระครับ คันผู้ใดอยากเห็นชัดๆหรืออยากให้ถ่ายรูปชัดๆส่งไปให้ก็ได้นะครับ แอดไลน์มาได้เลยครับที่เบอร์โทรนี่แหละครับ 0883773894 นะครับ เนี่ยครับพระลีลาสวรรค์ยืนครับ กำแพงลิ้นเป็ด สภาพของยังสวยๆครับ คาบกุคาบลักก็ยังติดน้ำศอก ขององค์พระอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เห็นตัวจริงนี่สวยกว่านี้ครับ กล้องผมมันบ่ชัดปานใด เนี่ยครับ สวยๆครับเป็นพระลีลา เนื้อดินอมดำ องค์นี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 1,000 บาทเท่านั้นครับ องค์นี้เปิดราคาอยู่ 1,000 บาทโทรเข้ามาได้เลยครับที่ 0883773894 หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์นี้คือกันครับเบอร์ 0883773894 แอดเข้ามาทักถามกันได้เลยครับสนใจองค์ใด นะครับสนใจองค์ใด ผมได้จัดส่งให้ครับ หากสนใจองค์ใดก็ทักมานะครับพี่น้อง ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้ว ไผเข้ามาก่อนได้ก่อนนะครับบ่มีกักครับพระผมก็ได้มาคือกัน นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้มาผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นให้มาครับก็เก็บไว้ ก็มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมให้พี่ให้น้อง ได้เช่าหาบูชากันคือกันคือเก่าครับ เพิ่นว่าคันพระเป็นของผู้ใดผู้นั้นก็ ถึงอยู่กับคันบ่แม่นของคนเว้าอยู่นี่ก็สิเป็นของ FC พี่น้องผู้เขามาเห็นเพิ่นก็อยากได้ตอนนั้นล่ะคือเป็นพระของผู้นั้นครับ เฮาก็จะเป็นแค่ผ่านมือให้ซื่อๆนะครับ ก็จะเปิดให้พี่น้องเช่าหาบูชากันเด้อครับเด้อ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยที่ 0883773894 มื้อนี้มีแค่3องค์ครับเป็นพระเนื้อดิน เนื้อดินดำนะครับ เนื้อดินดำ3องค์มื้อนี้ FC ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามา ปล่อยทุกองค์ครับปล่อยให้เช่าบูชาเช่าหากันทุกองค์ครับ หลังจากที่เอา มีแต่พระเหรียญมาหลายรอบแล้วก็มื้อนี้มาเอาพระเนื้อดินดำๆเหลี่ยมๆมา ให้พี่น้องได้รับชม รับเช่า กันหากันนะครับไปไว้ขึ้นข้อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแก่ครอบแก่ครัวทำมาค้าขึ้น นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับที่ 0883773894 ในครั้งต่อไปนั้นจะเอาพระ รุ่นใดที่มาให้พี่ให้น้องได้รับชมได้รับเช่าหาอีกก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องอีสานพระเครื่องครับ ค้นหาใน YouTube ได้เลยอีสานพระเครื่องครับ ค้นหาใน YouTube ได้เลยฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อเกิดผมมีพระดีๆองค์ใดจะให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมได้เช่า ได้บูชา ก็จะได้ทันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ผู้ใดพระไปเช่าพระไปก็ขอให้ทำมาค้าขึ้นชีวิตรุ่งเรือง การเงินอย่าได้ขาดนะครับ หายเจ็บหายจนร่ำร่ำรวยๆสุดท้ายนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ